ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมสุรินทร์วัฒนา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยพนักงานและนักศึกษาฝึกประสบการณ์ วิชาชีพ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมการประชุมชี้แจง การสำรวจความต้องการของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางหทัยชนก ชินอุปราวัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุม